แอสตัน สวัสดีค่ะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ จอ Android สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ติดตั้งใน Vios สองพันสิบสอง นะครับ ครับ กำลังบูตเครื่องอยู่นะครับ ตัวนี้ระบบเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ ติดตั้งง่ายนะครับ ปลั๊กแท้ตรงรุ่นเลยนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แค่เสียบปลั๊กแล้วก็เปลี่ยนหน้ากากนะครับ อ่า อันนี้มาแล้วนะครับ อันนี้โอเค ถ้าเราต้องการเล่นวิทยุ เดี๋ยวผม อันนี้คือต่ออินเทอร์เน็ตเลยนะครับ ใช้อินเทอร์เน็ตจากมือถือเข้าไปนะครับ อ่า เข้าวิทยุครับ
ขึ้น เพราะเดิมทีที่ผ่านมาผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำหากจะเข้าจับสัตว์น้ำนั้นจะต้องมีการเสียค่าธรรมเนียมและจะให้มีผลบังคับใช้จนถึงวันที่
แล้วก็ โหมดที่พวงมาลัยนะครับเพิ่มเสียง ลดเสียง next ครับ นี่ครับ กลับครับ หาคลื่น
การยกเว้นค่าธรรมเนียมครั้งนี้อาจทำให้รัฐสูญเสียรายได้ประมาณห้าสิบเก้าล้านบาทต่อปีก็ตาม
เปิดไฟหรี่นะครับ สังเกตดูผมเปิดไฟหรี่ แสง drop นะครับ หรือจะ ให้ drop วันนี้ก็ได้ครับสไลด์จอลงมา
นอกจากนี้ที่ประชุมครม.ได้พิจารณาอนุมัติในหลักการร่างกฎกระทรวงสองฉบับเพื่อบรรเทาผลกระทบจากโควิด
สามารถเลือกปิด หรือจะปิดหน้าจอไปเลยก็ได้ครับ
ขึ้นกับผู้ประกอบการซึ่งทำให้ช่วงนี้มีรายได้ลดลง
อ่าต่อมาเดี๋ยวผมจะพาไปดู
ขณะที่ต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้น
YouTube นะครับ
ตามที่กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอ
YouTube
โดยฉบับแรกเป็นร่างกฎกระทรวงยกเว้นค่าธรรมเนียมใบอนุญาต และใบแทนใบอนุญาต เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม
อ่ะ YouTube ครับ หรือถ้าต้องการโหลดแอปพลิเคชันอะไรก็ สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ในคำโฆษณานะครับ ขยายเต็มจอครับ นี่ครับ แบ็กกลับ อ่ะ ผมจะเปิดแผนที่ แผนที่นะครับ นี่ครับ จะไปไหนก็นำทางไปได้ หรือจะดูแผนที่ไปด้วย หรือจะดู YouTube ไปด้วยพร้อมกันก็สามารถทำได้นะครับ สามารถแบ่งเป็นจอสองจอได้เลย ฝั่งนี้จะเอาแผนที่ให้คนขับดู ฝั่งนี้คนนั่งข้างอยากฟังเพลง นี่ครับ สองจอเล่นพร้อมกันนะครับ ก็สามารถกดนำทางได้เลยนะครับ อ่ะนี่ผมปิดเสียงไว้อ่ะเดี๋ยวเพิ่มเสียงให้ดูครับ
รักษายาไม่ดีแล้ว
นี่ครับเพิ่มเสียงที่พวงมาลัย
ยาอาจเสื่อมสภาพก่อนถึงวันหมดอายุที่แสดงบนฉลาก
อ่าเบาเสียง หรือจะกลับไปก็ไปกลับ
และเมื่อเรานำมาใช้ ก็อาจส่งผลเสียมากกว่าผลดีนะครับ
ได้เลย อ่ะผมต้องการเคลียร์แอป ทิ้งให้หมด อ่าอ่ะผมลอง ตัวนี้ครับสามารถเปลี่ยนลูกเล่นเสียงได้เยอะครับอ่ะเปิดเปิดในวิทยุแล้วกันครับ
จะต้องเกี่ยวข้องกับหลายกระทรวงด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตรกระทรวงมหาดไทย
นี่ครับ
กระทรวงอุตสาหกรรมแล้วก็กระทรวงพาณิชย์ด้วยเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทำงานอย่างบูรณาการ
นี่ครับ นิยมคลาสสิก หรือจะเป็นนี่ครับ โทนเสียงดังฝั่งนี่ครับ คนข้างๆคนขับนะครับก็สามารถ
นายกรัฐมนตรียังย้ำในที่ประชุมเรื่องแผนที่การเกษตร
เลือกได้
หรือ AgriMap ที่เป็นการทำพื้นที่ภาคเกษตรกรรม เพื่อนำข้อมูลมาใช้ในการบริหารเชิงรุกกำหนดพื้นที่ในการเพาะปลูกพืชแต่ละชนิด
อ่าครับ
และนำข้อมูลมาเชื่อมโยงด้านการตลาดและการผลิต
ตัวนี้มี ยูเอส บีให้สองช่องด้วยนะครับ
เพื่อที่จะขยายตลาดทั้งในและต่างประเทศ
นะครับ ลากมา เก็บไว้ในเก๊ะเก็บของนะครับ
ขณะที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินหน้าเกษตรผลิตพาณิชย์ตลาดต่อเนื่อง ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเกษตร
เนี่ยครับต้องการแอปพลิเคชันอะไรก็ทีวีออนไลน์ก็มีนะครับสามารถดาวน์โหลดเพิ่มได้เลย
ด้วยศาสตร์พระราชาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน นายรพีพัฒน์จันทรศรีวงศ์เลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรสสกกระ
สำหรับวันนี้ขอจบรีวิวไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ